นี่ไม่ใช่ไขควงวัดไฟธรรมดา แต่มันเป็นไขควงที่มีสถานะไฟบอกถึง 3 แบบ วัดไฟ วัดแรงดันไฟ วัดสายไฟขาด ในตัวเดียวจบ มีไฟส่องสว่างให้ ไปดูกัน
เห็นกล่องข้างนอกแรกๆ ออกแบบดูดีมาก ดูเป็นมือ professional สุดๆ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้ารีบแกะกล่องกันเลยใจร้อน แกะกล่องออกมาด้านในเขาแพ็กเกจมาอย่างนี้ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย กันน้ำกันฝุ่นกันละอองเวลาส่งด้วย
งานของเขาก็ดูดีดูเนี้ยบดีนะเนี่ย ดูมีมาตรฐานน่าใช้เป็นมือโปรสุดๆ ก่อนจะใช้ก็อย่าลืมใส่ถ่านนะ ตัวนี้ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนถ่านก็ดูให้ดีๆนะจ๊ะ
ใส่
มีขั้วบวกขั้วลบสลับกันให้ถูกข้างเดี๋ยวจะไม่ติดเอาถ่านทั้ง2ก้อนเสร็จก็จะเรียงกันอยู่ลักษณะนี้ปิดแล้วดูให้ดีๆ
ใส่
อย่าให้มีรอยแง้มล่ะ
Test
ดูให้ดีว่ามีไฟไหมเอานิ้วโป้งแตะตรงนี้และเอาอีกนิ้วหนึ่งจับตรงนี้จะมีไฟสีเขียวขึ้นแสดงว่าใช้ได้ test ถ่านว่ามีไฟไหมก็ให้ทำแบบนี้
อยาก
ถ้ามีไฟสีเขียวขึ้นแสดงว่าใช้ได้ถ่านนี้มีไฟอยู่
test ปลั๊กไฟ
ที่บ้านทำง่ายๆให้ทำแบบนี้สีเขียวขึ้นแสดงว่าไม่มีไฟ แต่ถ้าอีกด้านหนึ่งมีสีแดงขึ้นแบบนี้แล้วดังติ๊ดๆแสดงว่ามีไฟวิ่งอยู่รู้ว่าสายไฟขาดในหรือเปล่าให้ทำแบบไฟสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้แสดงว่าสายไฟปกติสายไฟใช้ได้สายไฟไม่แต่ถ้าไฟสีน้ำเงินดับแสดงว่าสายไฟช่วงนั้นขาดในแน่นอน
อยาก นี้ ขาด
และนี่คือฟังก์ชันทั้งหมดของไขควงวัดไฟตัวนี้ พี่ๆช่างท่านใดอยากมีไว้ในครอบครองกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย ตอนนี้ราคาจุๆนะจ๊ะรีบเลยราคานี้หมดเร็วไปเร็วมากๆ